เป็นไดครับ เป็นไดนั่งนี่โอ้โธ่หลังนี่ก็พอได้ครับผม โธ่ ปะโธ่เป็นธรรมดาครับพี่น้องโอ้ยใส่รอยฟังไหมปะโธ่ ปะโธ่ ปะโธ่ ปาด บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดาคุณนะ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ กับบรรยากาศยามแลง สิพาพี่น้องมาหายามกุ้งอยู่ อ่างเก็บน้ำเกาหลีใต้นี่แหละครับเนี่ย ก็ใส่ไว้แต่มื้อวานนี่แหละครับยังบ่ได้ถ่ายไว้ให้พี่น้องเบิ่ง หาอยู่หากินไปครับยามมื้อแลงโอ้อ่อนซ้อนดอกซากุระพี่น้อง <laughs> เป็นพุ่มเป็นพวง แต่ก็บ่ทันงามปานใดดอกครับเพราะว่าต้นน้อยอยู่ ต้นบ่ใหญ่คือทางเขตอื่นเขาเจ้า แต่ก็พอได้เบิ่งได้ชมไปล่ะครับเนี่ย ค่ำมาลมมาลมเย็นไวๆ โอ้ อ่อนซ้อน ปีละเที่ยครับพี่น้อง หาอยู่หากินไม้เก่าๆนี่ล่ะครับ สิไปหาตกปลากะบ่ได้ไปจักเที่ยยากเวียกยากงาน ซากุระบานคักบานเนี่ย โอ้ยยาวมาแตะพุ่นครับพี่น้อง <laughs> เข้ามา เต็มไปเบิดแล้วครับซากุระช่วงนี้ คุณละครับก็ใส่มาแต่ทางเก่าพุ่นละครับผมพุ่นยาวมาพี่ละ เจ็ดหลัง แก้มือใหม่ เพราะว่าหวดความ ลมแห้งหลาย โอ้ เดี๋ยวมาตัดใหม่เนาะเนาะ ตีตาอย่างดีตัวนี้ โอ้โอ้โอ้หาอยู่หากินไปครับพี่น้อง โอ้เคยซื้อเพิ่นกิน โอ้ยปันโคกปันเฮาได้นี่ก็ได้ ใบไม้กำลังนั่นอันนี้ก็ยอดม่อนแล้วครับนี่ บ่แม่น ต้นอิหยังบ่ มันใบม่อน ใบไม้กำลังสิแตกยอดอ่อนแล้วครับ เอาอีกแล้วเนาะมานี่ก็ได้ มี ยังมาทางนี้ก็มีอะไรครับ บ่ได้มาโดนแล้วก็ สภาพไม้ก็เปลี่ยนแปลงเนี่ย โอ้ยมุนเอเลี่ยแท้นี่ ตัว ยังกดกิ้งลิงกิ้งลิงแต่เนาะรปภนี่เนาะ ห่วงดีไว้นกเป็ดนี่ก็ได้คุณ ไปมาแล้วมาแล้ว คุณ เกือบซ้ำเป็ดแจ๊บไปแล้วครับนี่ก็ได้ คุณครับย่างไปหอดผลซากุระ เบิ่งหลังแรกดูครับเสร็จแล้วหลังแรก หลังแรกแหกมันบ่ครับ จะมีตัวบ่ครับ โอ้ เป็นไหนไปอยู่พุ่นเนาะบัดนี้เนาะ หลังแรกแหกมันเด้อพอได้ก้อยพอได้ ใส่ตำบักหุ่งเนี่ย น้ำใส่คักใส่เนี่ย กินแบบว่าต้องกลืนเลยครับกุ้งเนี่ย โอ้ คือโดนดอกใดเนาะปลานี่เนาะ ครับเป็นคือว่าอุ้ยดังแรกแหกมันบ่ โอ้ปุ่นพี่น้อง โอ้คือ ตัวงามๆครับพ่อยอเดียวเนี่ย <laughs> พ่อจะใส่ตำบักหุ่งมาเลี้ยงครับเนี่ย โอ้ย ปุ่นเอา ขึ้นกันไป โอ้มันเฮียอะไรอยู่ มุงขาดเท่าใดเนาะเนาะ พี่น้อง ครับเฮีย โอ้ยเดี๋ยว ยังไม่ค่อยถือไหม เชื่อ ขันบ่ค่อยล่มไข่อยู่เนาะครับเนาะ ตอนนี้คำมาแรงมากเอาอีกแล้ว โอ้ ไปครับ หลังตัวไปหลังแรกแห้งมันแล้ว ระยะเจ็ดหลังนี่ก็สิ ได้พอได้กินอยู่แล้วครับเจ็ดหลังนี่ เพราะว่ากุ้งก็ยังบ่ทันได้ขึ้นปานใด ครับลุ้นกันเรื่อยๆหลังสอง แสดงว่าคนมาใส่หลายแล้วครับพี่น้อง นี่เปลี่ยนดีโพด ลงไปลุ้นนำกันเนาะครับ เป็นจังไดจะมีตัวบ่ ลงลุยลงลุ้นเด้ โศกกันหมานเด้อตึมๆเด้อ มันเพิ่นเอาไปกินจนหล่นแหลกบ่แล้วมึงนี่ ของหยังมาเนาะบัดนี้เนาะฮะ เป็นได ก็ส่งสวดศาสตร์โอ้ยบ่ปานใดพี่น้อง10กว่าตัวนี่ล่ะ เขาเจ้าสิใส่จนเปลี่ยนแล้วมึงนี่โอ้ยบ่น่ามาเลย บ่หมานปานใดเลยหลังสอง เขาเจ้าสิมาใส่ดูหรอจั่งใดโอ้ทางนี้บ่ได้มาแต่โดนแล้ว สมาใส่ขี้เก่าเพิ่นแล้วครับนี่ โอ้ ลงเลยครับ คันบ่คือก็สิ ไปใส่ทางพุ่นล่ะครับพุ่นละ คันคู่พุ่นล่ะครับย้ายไปย้ายมาอยู่นี่ล่ะ โอ้ สู้ผมดูจะเลี้ยวแรงบ่ โอ้ยสิได้บาโดนอยู่ครับทางนี้เขาเจ้ามาใส่จนหล่นแหลกบ่เหลือตัวนี้ เป็นได ตื่มบ่คือกัน โอ้ยคือกันครับพี่น้องคือกัน โอ้ โอ้ย ว่ามันกุ้งมันเป็นตัวพี่น้องโอ้ยบ่ถือจักตัว ถือตัวเดียว โอ้ย ทีนี้จะไปรุ่นทั้งนอกพุ่นละครับพุ่นละ มาใส่ไปทางในสามหลัง โอ้โอ้โอ้ ไปครับ <laughs> ยังอีกสี่หลัง จะฝากกดนี้จากกันนะครับพี่น้องเอ้ย ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ บ่ทันเลยยามเบิด ยังบ่ทันรู้นะครับว่าหน่อยหลายส่ำใด โอ้ดอกไม้ประจำชาติเพิ่น ฮึบ ไปเบิ่งครับดอกไม้ประจำชาติบ้านเพิ่นนี่ นี่ครับ ดอกอีหยังบุ คันเพิ่นแต่งกิ่งก็เป็นพุ่มเป็นงามดีอยู่ นี่เกิดตามธรรมชาติ จักหน่อยสิยังบ่น้อต้นไม้เนี่ย เริ่มเขาเจ้าเริ่มตัดแล้ว สิเฮ็ดสิสร้างโรงงานดีขึ้นได้บุนี่ โอ้ ที่นี่ก็งาม หลายสีอยู่ครับดอกไม้ประจำชาติบ้านเพิ่น ของไว้พี่ก่อนพี่น้อง โอ้ น้ำใส น้ำใสปานน้ำฝน พุ่นระยะแหน่ขึ้นพุ่นละครับจังสิ ขึ้นมาคักกุ้ง ตอนนี้ก็น้ำก็ยังเย็นอยู่ แสบมือคือกันล่ะครับนี่ เป็นไดน้ออีพ่อเอ้ย จะได้ถิ่มใส่ตำบักหุ่งบ่ โอ้โธ่คืออยู่ครับหลังนี่ พอเป็นกันกับหลังแรกบ่นี่ โอ้คักกว่าหลังแรกอีกตัวนึงครับ โอ้ย ตู้ บืนครับบืนบืนอย่างเดียว ขันบ่มาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากกินก็ต้องหาครับ มาหาซื้อก็หาเองล่ะครับ อึ๊บ ครับหลังที่สี่โอ้กุ้งเน้นๆ คุณครับ ใส่งามอยู่กุ้ง กับหวกตัวหนึ่งโอ้ โอ้กำลังแสบๆได้รุ่นนี่ ไปใส่น้อย ลมไวๆแล้วครับเอ้ยทำมาแรงมา เย็นขี้มูกน้อยก็สิไหลแล้ว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว กำลังปรับเปลี่ยนอากาศจักหน่อยฝนก็สิมาอีกเด้ครับนี่ฝนก็ได้ ก็สิมาสะล้าง ดอกซากุระ ห้ำดอกซากุระคือห้ำดอกบักม่วงหวานเฮาล่ะครับจักหน่อยนี่ นะครับทางต่อไป เป็นเดนาสปริงเวย์นี่ ห่วย ยังบ่หนีอยู่มันไม่อยู่บ่นกเป็ดก็ได้บ่ย้านคนเด้โดยวนี้ กินจะจ่อ ดูครับหลังที่หานเป็นเด้ หนาวแล้วเย็นแล้ว มันมาเด้อ ก็ได้ ปล่อยใส่ตำบักหุ่งแซ่บๆนะ โอ้มันร่มดีให้แท้เนาะเนาะโอ้ เป็นไดครับเป็นไดลังนี่โอ้โธ่ลังนี่ก็พอได้ครับผม ขอบคุณครับตัวงามๆเลย ตะเวนกับคำควายล่ะพี่น้อง โอ้ เห็นแล้วเสียบมือแล้ว จัดไปเลย ปึ๊บ โอ้มันคือล่มเสียเนาะบัดนี้เนาะ ให้เลี้ยวเวียกก่อนเถอะ โอ้ ล่มดีให้เห็นจ่อยๆรุ่นหลังที่หาเนาะครับโอ้หลังที่หกบ่ได้ ลงหน้าลงหลัง โอ้ นี่ครับใส่รอๆฟังเนี่ยมันเป็นได ที่โศกสิมานบ่รอๆฟังนี่ ทู ปะทูเป็นธรรมดาครับพี่น้องโอ้ยใส่รอยฟังไหมปาดทู ปาดปาดปาด โอ้ยครับพี่น้องมึงรถพุ่น โอ้โหเลย โอ้ลงมาแล้ว โอ้ตัวตัวตัว อึ๊บ ใส่นอนอ ครับ ถือขึ้นลังนี่ก็โอ้ขอท่าขนาดเลย สู้พี่น้องมึงดูพุ่นนะ โอ้ยกุ้งทั้งปลา ต้องใส่ไก่ฟางตัวนั้นนี่เนาะโอ้เดี๋ยวไปใส่ตั้งแต่ กลางน้ำ โอ้เจียวครับเจียว โอ้ลมมาแล้วลมแห้งหลายประเทศไหน ตัวตัวตัว โอ้ฉีหมูกหน่อยไหลแล้ว ตัวตัว โอ้ครับหลังสุดท้าย เราเลาะกันนี่แหละครับเนี่ย ครับหลังสุดท้ายสุกๆมันๆบ่ ใส่เราฟังให้กันนี่แหละครับเนี่ย มาอ่ออยู่ทั้งผีบ่กุ้งนี่นะ พูดนะโอ้ยหลังนี่ก็บ่ธรรมดาครับพี่น้อง ปาทู ปาทู ปาด บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดาพูดนะ โอ้เจ๋วครับเจ๋วโอ้ตัวตัวตัว มันครับพี่น้อง โอ้บ่ได้แท้แสดงว่าทั้งนั้นเขาเจ้าหากินเรื่อยเด้นี่ถ้าแม่นโรงงานแถวนี้แหละครับเขาเจ้ามาเอา โอ้ย มื้อหน้าก็สิได้จัดนี่แล้วครับนี่ คันคู่นี่แหละครับ โอ้มาอยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ได้ฮอดกุ้งฮอดปลา โอ้ มันล่มแต่น้อยอีพ่อกูเอ้ย อึ๊บ ครับผลงาน หลังสุดท้ายหมาน จัดไปครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา แหงมาตะไก่ พูดนะ อุ้ยตัวงามเลยครับ นี่ครับผลงานเรื่องนี้ครับผมนี่ สมกับอยากอยู่ครับพอได้ใส่ตำบักหุ่ง ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ดอกครับนี่คุ้มค่ามากอยู่ ดีกว่านอนอยู่ห้อง ซ้ำคำซ้ำเมือก็พอได้ไปกินแรง เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขอให้อยู่ดีมีแรงร่ำๆรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ